เชียงใหม่รู้ยังว่าเขามีคาเฟ่ที่กลางคืนชิลได้ กลางวันกาแฟและชาเขียวก็พรีเมียม นั่งทำงานสบายๆ แถมมีกราฟให้ดูด้วย โยทุกคน หญิงอยู่ที่ UHas Cafe เชียงใหม่ อะไรเอ่ยกระทิงตัวใหญ่ สายเทรดเขารู้กัน ที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่ co-working space แล้วก็ยังมีคาเฟ่บาร์ให้นั่งชิลตอนดึกๆด้วย บอกได้เลยว่าครบจบในที่เดียว ช่วงนี้เขามีกิจกรรมแบ่งรักเต็มแก้วด้วยนะคะ เครื่องดื่มจะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ รายได้จะเอาไปบริจาคให้เด็กบนดอยทั้งหมดเลยค่ะ กลางวันที่นี่เหมาะมากสำหรับสายทำงาน เทรดเดอร์ หรือฟรีแลนซ์ โต๊ะนั่งเยอะ อุปกรณ์ครบ แถมยังฟอกอากาศให้ด้วยนะคะ เชียงใหม่ช่วงเนี้ยต้องเข้ามาพึ่งที่นี่กันแล้วแหละ กาแฟมัทฉะที่นี่เขาใช้เกรดพรีเมียมเลย หู อาหารมาแล้ว แล้วชาไทยก็คือนัวหวานมัน แก้วและหลอดก็ยังย่อยสลายได้ด้วย หญิงชิมทั้งอาหารและเครื่องดื่มก็คือว่าทำถึงสุดๆ ตอนกลางคืนที่นี่ก็มีคราฟต์บาร์ตั้ง สิบสอง แท็บ กว่าจะเลือกแก้วที่ถูกใจได้ก็ชิมจนตาหวานกันไปเลย แล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ แก้วแรกปกติ แก้วที่ สอง ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์คละรสได้ดื่มคุ้มมากๆ
สาย
แก้วนี้หญิงเลือกเป็นรสมะม่วง แปลกดีแต่ก็อร่อยฟิน สายเทรด สายทำงาน สายชิล ห้ามพลาด UHas Cafe เชียงใหม่เลย